เสียงอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า เล่ม 4 บทที่ 28 ตอนที่ 1 แปลจากคุณซิม โดยเรียบเรียงคุณอุดมเกียรติ ขอขอบคุณคุณซิม เพจ Book for Life ตอนที่ 1 เรื่องของเวลา นีน ผมพบว่าตัวเองยังคงต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องนี้ กระบวนการทั้งหมดที่พระองค์เพิ่งอธิบายไป เพราะกระบวนการดังกล่าวต้องใช้เวลาและพื้นที่ว่าง เพื่อให้มันสามารถเกิดขึ้นได้ แต่พระองค์ก็พูดอยู่บ่อยๆว่า เวลาและพื้นที่ว่างไม่มีอยู่จริง ผมต้องการให้พระองค์อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวคิดที่ขัดแย้งกันเองนี้หน่อยครับ ว่ามันเป็นไปด้วยกันได้ยังไง พระเจ้า ฉันเข้าใจว่าเธอปรารถนาเป็นอย่างยิ่งที่จะเข้าใจเรื่องจักรวาลวิทยาแห่งชีวิตให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นให้ได้ นีน ต้องขอโทษด้วยครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ ผมคิดว่าตัวเองคงไม่สามารถเข้าใจหรือยอมรับแนวคิดอะไรแบบนั้นได้ เว้นแต่ผมจะสามารถทำความเข้าใจถึงเรื่องทั้งหมดนี้ได้อย่างสมบูรณ์ พระเจ้า ไม่เป็นไร การไม่เชื่ออะไรง่ายๆนั้นเป็นเรื่องดี จงหมั่นสงสัยเข้าไว้ เพราะเธอกำลังตั้งคำถามแทนเพื่อนมนุษย์อีกหลายคน ที่อาจกำลังสงสัยในเรื่องนี้อยู่เช่นกัน และสิ่งที่เธอถามก็เกี่ยวข้องกับการตื่นขึ้นของทั้งเผ่าพันธุ์ แม้ว่าฉันได้อธิบายถึงเรื่องนี้ให้เธอฟังไปมากแล้วก่อนหน้านี้ แต่ใครบางคนอาจจะเข้ามาเพิ่งเจอเรื่องนี้เป็นครั้งแรกที่นี่ และอาจมีคนอื่นๆอีกที่เหมือนเธอ ที่ลืมสิ่งที่ฉันเคยบอกเธอไว้ก่อนหน้านี้ไปแล้ว เพราะมันถูกเก็บเอาไว้ในส่วนที่ลึกมากที่สุดของจิตใจ ลึกมากเสียจนเธอพยายามนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก ดังนั้นฉันจะอธิบายให้เธอฟังโดยสังเขปอีกครั้งตรงนี้ และหากเธอต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้ เธอสามารถย้อนกลับไปหาบทสนทนาในครั้งก่อนๆของเรา หมายถึงเล่มที่ 1 2 และ 3 และฟังมันซ้ำๆอีกรอบ นีน ตกลงครับ เพราะสิ่งที่ผมเข้าใจอยู่ในตอนนี้ก็คือ ทั้งมนุษย์และสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงในอีกมิติหนึ่ง จะวิวัฒนาการได้ด้วยการมีประสบการณ์ถึงตัวเองในระดับที่สูงกว่า และสูงกว่าขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งกระบวนการวิวัฒนาการดังกล่าวนี้ ดูเหมือนว่าจะต้องใช้เวลา ดังนั้นใช่ครับ ผมต้องการให้พระองค์อธิบายถึงเรื่องนี้อีกสักรอบ เพราะผมคิดว่ามันน่าจะช่วยผมได้ในการนำไปปฏิบัติใช้จริง พระเจ้า ใช่ มันสามารถช่วยเธอได้ และมันจะช่วยเธอได้อย่างแน่นอน บทที่ 28 ตอนที่ 2 เมื่อเธอเข้าใจกฎอย่างถ่องแท้ เธอจะสามารถทำหรือไม่ทำตามกฎนั้นก็ได้ นีน ดังนั้นพระองค์จึงกำลังจะบอกว่า แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง ก็ยังต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งที่พระองค์อธิบายว่าเป็นภาพลวงตา เป็นมายาของเวลางั้นหรือครับ พระเจ้า แน่นอน ความต่างก็คือ พวกเขารู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ดังนั้นพวกเขาจึงให้ความสนใจไปที่ภาพลวงตาดังกล่าวเป็นระยะระยะเท่านั้น ดังที่ได้อธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ นี่ทำให้พวกเขาสามารถใช้มันเพื่อตอบสนองต่อเป้าประสงค์ที่พวกเขามีอยู่ในตอนนั้นได้ นีน เรื่องนี้เหมือนจะเกินความรู้ความเข้าใจของผมไปหน่อยแล้ว ผมหมายถึงเรื่องนี้มันยากเกินไปสำหรับผมที่จะเข้าใจ พระเจ้า เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างเพื่อช่วยให้เธอเข้าใจได้ง่ายขึ้น ให้เธอลองนึกถึงแผ่น DVD ของหนังเรื่องโปรดสักเรื่อง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดในหนังจะอยู่บนแผ่นดิสก์ดังกล่าวถูกต้องไหม นีน ใช่ครับ พระเจ้า แต่เธอก็ไม่ได้ดูหนังทั้งเรื่องในทีเดียว เธอแค่ดูมันไปทีละนิดทีละนิดในแต่ละขณะไปเรื่อยๆ มันเลยดูเหมือนว่าเนื้อเรื่องปรากฏให้เธอเห็นเป็นแบบเรียงต่อกันไปเรื่อยๆตามลำดับ เกิดขึ้นและหายไปตามลำดับ ทั้งที่จริงๆแล้วเธอก็รู้ดีว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดนั้นมีอยู่แล้วบนแผ่นดิสก์นั้น ข้อมูลทั้งหมดนั้นดำรงอยู่พร้อมกันในที่เดียวกัน มันอยู่ที่นั่นทั้งหมดรวมอยู่บนนั้นด้วยกันมาโดยตลอดตั้งแต่แรก มาถึงตรงนี้ หากมนุษย์ทั้งหลายในฐานะสิ่งมีชีวิตที่มีจิตสำนึกที่ยังเยาว์วัยนัก ในสังคมแห่งจักรวาลยังสามารถคิดหาวิธีทำแบบนั้นได้ แล้วเธอคิดว่าสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงทั้งหลาย จะสามารถทำอะไรกับข้อมูลบนแผ่นดิสก์ขนาดใหญ่ยักษ์ที่เรียกว่าจักรวาลได้บ้างล่ะ นีน พระองค์เคยยกตัวอย่างแบบเดียวกันนี้มาก่อน ซึ่งผมก็ลืมไปแล้ว ขอบคุณครับที่พูดถึงเรื่องนี้ให้ผมฟังอีกรอบ มันเป็นการเปรียบเทียบที่เจ๋งมากๆ ผมคิดว่าผมเข้าใจได้มากขึ้นเยอะเลยครับ พระเจ้าเยี่ยมมาก ตอนนี้เธอเริ่มจะเข้าใจเรื่องภาพลวงตาของเวลามากขึ้นแล้ว ทว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่า พื้นที่ว่าง อวกาศ และเวลา นั้นเป็นแค่เพียงภาพลวงตา เป็นมายาไปได้ยังไง จึงทำให้คิดเองเออเองว่าตนนั้นถูกจำกัดหรือตกอยู่ภายใต้อำนาจของพวกมัน ด้วยเหตุนั้นตนจึงจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎของพื้นที่ว่างและเวลานี้โดยมิอาจขัดขืนได้ อันที่จริงมันก็เหมือนกับทุกอย่างในชีวิตนั่นแหละ เมื่อเธอเข้าใจกฎต่างๆแล้วล่ะก็ เธอสามารถที่จะไม่ปฏิบัติตามพวกมันก็ได้ หรือเธอจะใช้พวกมันเพื่อสร้างผลลัพธ์ใดๆก็ได้ตามที่เธอปรารถนา แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่ฉันทำในระดับที่ใหญ่โตมโหฬารหรือจักรวาล และนี่คือสิ่งที่สิ่งมีชีวิตใดๆก็ตาม ที่ปฏิบัติตัวได้เหมือนกันกับที่พระเจ้าก็ทำแบบนั้นได้เช่นเดียวกัน คืออยู่เหนือกฎ บทที่ 28 ตอนที่ 3 กฎจักรวาลถูกสร้างขึ้นเพื่อสร้างพื้นที่ให้เธอสามารถสำแดงและมีประสบการณ์ถึงตัวเองได้ นีน เอาจริงดิ พระองค์กำลังชี้นำให้พวกเราเพิกเฉยต่อกฎแห่งเวลาและพื้นที่ว่างงั้นหรือครับ นั่นจะไม่เป็นการชักนำให้คนหลงผิด คิดว่าตนเองเป็นผู้วิเศษที่สามารถทำได้แบบเดียวกับที่พระเจ้าทำ แล้วไปเปิดประตูเครื่องบิน จากนั้นก็ลองกระโดดออกไปโดยไม่ใช้ร่มชูชีพ เพราะเขาคิดว่าเขาสามารถเพิกเฉยต่อกฎแห่งแรงโน้มถ่วง และสามารถบินได้หรือเปล่าครับเนี่ย พระเจ้า ฉันไม่ได้กำลังชี้นำให้เธอเพิกเฉยต่อกฎใดๆของจักรวาลตามที่เธอเข้าใจหรอกนะ ฉันแค่แนะนำให้เธอนำพวกมันไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่างหาก ต่อไปเป็นความคิดเห็นจากแอดมินนะคะ เหมือนมีเครื่องมืออยู่กับตัวแต่ไม่รู้วิธีนำไปใช้ เลยต้องปล่อยมันไว้เฉยๆ โดยเปล่าประโยชน์อะไรประมาณนั้นจากแอดมินนะคะ นีน แล้วเราจะนำกฎเหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ยังไงครับ และคนทั่วไปจะรู้ได้อย่างไรว่าพวกมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา สำหรับพวกเราแล้วกฎต่างๆเหล่านั้นมันดูเหมือนจริงแบบสุดๆ พระเจ้าก็สมควรเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว เพราะนั่นคือจุดประสงค์ทั้งหมดของพวกมัน กฎทั้งหลายถูกสร้างขึ้นเพื่อสร้างสนาม พื้นที่แห่งประสบการณ์ จักรวาลที่เธอสามารถสำแดง และมีประสบการณ์ถึงตัวตนของเธอในระดับสูงสุดได้ จากนั้นก็มีประสบการณ์ถึงตัวเธอเองในระดับสูงสุดขั้นถัดไปและถัดไปและถัดไปไปตลอดชั่วชีวิต อันเป็นนิรันดร์ของเธอ และยังเป็นสนามแห่งประสบการณ์ให้กับทุกๆชาติภพทุกตัวตนของเธอด้วย ต่อไปจากแอดมินนะคะ ตัวตนทั้งหมดของเราที่ใช้ชีวิตอยู่ในห้วงเวลาอื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน จากแอดมินค่ะ นีน แต่คำถามทั้งสองข้อของผมก็ยังคงไม่ได้รับคำตอบ นั่นคือเราจะใช้ภาพลวงตาเหล่านี้ได้อย่างไร และโทษทีนะครับ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่านั่นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา โดยส่วนตัวแล้วผมชอบการเปรียบเทียบเรื่องแผ่น DVD ของพระองค์นะครับ แต่เรื่องนี้มีข้อพิสูจน์อะไรบ้างไหมครับ ที่จะยืนยันได้ว่านั่นคือเรื่องจริง พระเจ้าวิธีใช้ภาพลวงตาเหล่านี้ได้ดีที่สุดก็คือ การทำความเข้าใจและตระหนักรู้ให้ได้อย่างถ่องแท้ว่า เวลาและพื้นที่ว่างไม่ได้เป็นอย่างที่ปรากฏให้เห็น ไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดไปเอง และเธอสามารถโต้ตอบ มีปฏิสัมพันธ์กับพวกมันได้หลากหลายวิธีมาก เพื่อสร้างประสบการณ์ที่หลากหลายและแตกต่าง ตัวอย่างเช่น เธอเคยสังเกตไหมว่า เวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็วในตอนที่เธอกำลังมีความสุขหรือกำลังสนุก ในทางกลับกัน เธอเคยสังเกตไหม 3 สัปดาห์อาจรู้สึกเหมือน 3 เดือน เมื่อเธอกำลังรอคอยบางสิ่งที่พิเศษหรือสำคัญมากๆอยู่ ต่อไปเป็นความคิดเห็นของแอดมินนะคะ คนที่ติดเกมจะเข้าใจตรงนี้ได้ดีเลยนะครับ หรือใครที่ได้อยู่กับตัวเอง คนที่ตัวเองรักหรือชอบในช่วงแรกๆ จะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมากๆ จากแอดมินค่ะ นีน ครับ และผมยังสังเกตเห็นด้วยว่า ไม่มีช่วงเวลาไหนที่ทำให้ผมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ ไปกว่าช่วงนาทีสุดท้าย พระเจ้า ใช่แล้ว เธอสามารถบรรจุสิ่งต่างๆได้ด้วยการใช้เวลาเพียงแค่ 4 ชั่วโมง ทั้งๆที่ปกติแล้วต้องใช้เวลาถึง 2 วัน พวกนั้นคือเวลา 4 ชั่วโมงสุดท้ายที่เธอเหลืออยู่ ต่อไปนี้คือวิธีการที่เธอสามารถนำสิ่งที่รู้และเข้าใจไปปฏิบัติใช้จริงได้ในชีวิต เธอสามารถประสบผลสำเร็จได้มากขึ้น ในการอนุรักษ์ทรัพยากรของโลก การปกป้องสิ่งแวดล้อม การปรับปรุงคุณภาพชีวิตของมนุษย์บนโลก และชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งหมดนี้ใช้เวลาแค่ 10 วัน โดยใช้เวลาน้อยกว่าที่เธอเคยใช้มาแล้วก่อนหน้านี้เป็น 100 วัน และจะใช้เวลาแค่ 10 ปี น้อยกว่าเวลาที่เธอเคยใช้มาแล้วก่อนหน้านี้เป็น 100 ปี หากเธอเลือกที่จะทำมันเดี๋ยวนี้เลย ขั้นตอนแรกในการทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นไปได้ก็คือ จงยอมรับว่าเวลาเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา และอย่าปล่อยให้ตัวเองถูกจำกัดหรือท้อใจไปกับความรู้สึกลวงว่าเธอนั้นมีเวลาแค่เพียงน้อยนิด หรือปล่อยให้ตัวเองเฉื่อยชา หรือไม่กระตือรือร้นเพราะคิดไปเองว่าตัวเองมีเวลามากมายเหลือเฟือ ให้การประเมินความสามารถในการทำงานและการตั้งเป้าหมายใดๆก็ตามของเธอนั้นไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเวลา ปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัดปลอมๆทั้งหลายเหล่านั้น ที่เธอคิดไปเองว่าเธอมี จริงๆแล้วเธอสามารถทำได้และเป็นได้ทุกอย่าง และเธอสามารถเริ่มทำอะไรก็ตามที่เธอผลัดไว้ว่าพรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้ ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย เลิกผลัดวันประกันพรุ่ง สำหรับข้อพิสูจน์ในเรื่องของเวลาตามที่เธอเข้าใจแล้วว่ามันคือภาพลวงตาในแง่ของฟิสิกส์ที่ไม่ได้เป็นแค่การเปรียบเทียบกับแผ่น DVD อีกต่อไป นั่นคือเธอรู้ใช่ไหมว่า ถ้าเธอนั่งยานอวกาศและเดินทางได้เร็วพอและไกลพอจากโลก จากนั้นหากเธอสามารถหันกลับมามองโลกและจ้องมองไปที่พี่ชายของเธอ สิ่งที่เธอจะเห็นไม่ได้เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเขาอยู่ในปัจจุบัน แต่เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเขาไปแล้วในอดีต ถูกต้องไหม บทที่ 28 ตอนที่ 4 ที่ว่างและเวลาคือสิ่งเดียวกัน ที่เป็นสองด้านของความเป็นจริงหนึ่งเดียว นีน เอาจริงๆ ผมสามารถเห็นตัวเองกำลังขึ้นบินได้ด้วยซ้ำ พระเจ้าถูกแล้ว หากเธอสามารถเดินทางไปได้ไกลมากพอและเร็วมากพอ เธอก็จะสามารถมองย้อนกลับไปและเหลือบเห็นอดีตของตัวเองได้ นีน นั่นก็หมายความว่าผมสามารถดำรงอยู่ทั้งสองที่ได้พร้อมกันในขณะเดียวกัน พระเจ้า <laughs> ไม่ใช่ว่าเธอเองก็เคยคุยกับตัวตนในอนาคตของตัวเองไม่ใช่หรือไง ในทำนองเดียวกัน หากเธอเริ่มการเดินทางจากตำแหน่งที่อยู่ลึกเข้าไปมากๆในห้วงอวกาศ ที่ณขณะที่ เธอกำลังเดินทางอยู่นั้น จะเป็นช่วงเวลาสักเวลาหนึ่งบนโลก และหากเธอพยายามสามารถจับภาพของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนโลก ในขณะที่เธอกำลังเดินทางอยู่ในห้วงลึกของอวกาศนั้นได้ สิ่งที่เธอเห็นว่าพี่ชายของเธอกำลังประสบอยู่บนโลกในขณะนั้น ที่เป็นขณะเดียวกันกับที่เธอกำลังอยู่บนอวกาศ เป็นปัจจุบันขณะของเธอ ก็จะเป็นอนาคตของเขาต่างหากที่เธอกำลังเห็นอยู่ นีน ผมคิดว่าผมไม่เคยเข้าใจเรื่องนี้เลย ว่าแต่ผมจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่พระองค์พูดถึงเรื่องจริงครับ พระเจ้าจงไปศึกษางานของไอน์สไตน์หรือจะไปถามนักฟิสิกส์คนไหนก็ได้ ซึ่งพวกเขาจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า การเคลื่อนที่ผ่านไปในอวกาศและเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่นั้นมีความเกี่ยวข้องกันโดยตรง นีน ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าความเกี่ยวเนื่องโยงใยกันของพื้นที่ว่างและเวลาใช่หรือเปล่าครับ พระเจ้า มันคือเรื่องนี้เลยล่ะ พื้นที่ว่างและเวลานั้นไม่ใช่สองสิ่งที่แตกต่างกัน แต่คือสิ่งเดียวกันที่เป็นธรรมชาติพื้นฐานของจักรวาล มันคือสองด้านของความเป็นจริงหนึ่งเดียว เป็นโลกปรมัตถ์ ในความเป็นจริงหนึ่งเดียวนั้นไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอดีต ปัจจุบัน และอนาคตหรอก มันมีเพียงแค่เธอกำลังมองสิ่งรวมอันเป็นทั้งหมดนั้นด้วยมุมมองแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้นเอง มันมีเพียงแค่นิรันดร์ขณะแห่งปัจจุบันที่ถูกรับรู้หรือมีประสบการณ์จากสถานที่ที่แตกต่างกันในความเกี่ยวเนื่องโยงใยกันของพื้นที่ว่างและเวลา ต่อไปเป็นความคิดเห็นของแอดมินนะคะ เป็นการมองสิ่งเดียวกันด้วยมุมมองที่แตกต่างกัน ว่าจะมองด้วยมุมมองของมด ของมนุษย์ ของสวส หรือของพระเจ้า จากแอดมินค่ะ นีน พระองค์เคยบอกผมไปก่อนหน้านี้ว่า ทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ และที่จะเกิดต่อไป ทั้งหมดกำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ นี่คือสิ่งที่พระองค์หมายถึงใช่ไหมครับ พระเจ้าใช่แล้ว นีน ประสบการณ์เรื่องเวลาของเราถูกสร้างขึ้นโดยสถานที่ที่เราอยู่ในห้วงอวกาศ เรากำลังอยู่ตรงจุดไหนของจักรวาล นั่นคือสิ่งที่พระองค์กำลังบอกผมใช่ไหมครับ พระเจ้า ถูกแล้ว นีน แล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยงั้นหรือครับ เพราะทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นเรียบร้อยหมดแล้ว และเราก็คงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราได้ แม้ว่าเราจะต้องการเปลี่ยนมันมากแค่ไหนก็ตาม พระเจ้า เธอสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของสิ่งที่เธอและมนุษย์ทุกคนกำลังประสบอยู่ในตอนนี้ได้ เพราะอนาคตไม่ได้มีอยู่เพียงแค่รูปแบบเดียว แต่ทุกอนาคตที่เป็นไปได้ เท่าที่เธอสามารถจินตนาการได้ เธอสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ ให้คิดว่าอนาคตก็เป็นเช่นเกมหมากรุกคอมพิวเตอร์ ที่ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทุกอย่างของทุกการเคลื่อนไหว เท่าที่จะเป็นไปได้ของทุกตัวหมาก ล้วนถูกโปรแกรมเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วในแผ่นดิสก์ ตัวเธอเองเป็นคนกำหนดวิธีที่เกมจะดำเนินไปด้วยการเดินในแต่ละตา และเธอยังสามารถใส่แผ่นดิสก์แผ่นเดียวกันนี้ลงในคอมพิวเตอร์ในวันถัดไป และเริ่มเล่นเกมใหม่ตั้งแต่ต้นโดยทำการเดินที่ต่างไปในแต่ละตา ซึ่งโปรแกรมที่จะตอบสนองในวิธีที่แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ทำให้เกิดอนาคตพร้อมด้วยผลลัพธ์แบบใหม่ที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ในเกมหมากรุกคอมพิวเตอร์ อนาคตที่เป็นไปได้ทั้งหมดล้วนมีอยู่แล้ว และเธอก็กำลังตัดสินใจว่าผลลัพธ์แบบใดที่เธอจะได้รับจากการเลือกเดินของเธอเอง บทที่ 28 ตอนที่ 5 ตอนจบ อนาคตไม่ได้เป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิต แต่เป็นเรื่องของทางที่เธอเลือกเดิน และทุกๆสิ่งที่เธอเลือกทำในปัจจุบัน นีน เป็นอีกครั้งที่ผมต้องบอกว่านี่เป็นการเปรียบเทียบที่เจ๋งมาก กระทั่งจิตใจที่ถูกจำกัดไว้ของผม ยังเริ่มที่จะเข้าใจความจริงด้วยมุมมองที่ต่างไปขึ้นมาได้บ้างแล้ว ความคิดเห็นของแอดมินนะคะ ถูกจำกัดไว้ด้วยอายตนะทั้ง 5 พระเจ้า เธอและคนรุ่นต่อไปหลังจากเธอสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคต อนาคตที่พวกเธอเลือกก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเลือกเดินของพวกเธอว่าจะเดินไปทางไหน ที่ส่งผลต่อมนุษย์ทุกคนที่กำลังมีชีวิตอยู่ร่วมสมัยกับพวกเขาและคนรุ่นต่อไปหลังจากนั้น ต่อไปและต่อไปเรื่อยๆจากรุ่นสู่รุ่นได้ ตอนที่ฉันบอกว่าทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นที่กำลังเกิดขึ้นและที่จะเกิดขึ้นต่อไป ทั้งหมดกำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ ฉันหมายถึงทุกๆสิ่งจริงๆ ตามความหมายของคำแบบเป๊ะๆ มันรวมถึงทุกความเป็นไปได้ ผลลัพธ์ทั้งมวล และอนาคตในทุกๆรูปแบบเท่าที่เธอจะสามารถจินตนาการได้ รวมไปถึงอนาคตที่เธอไม่เคยแม้แต่จะคิดถึงมันมาก่อนด้วยซ้ำ นีน งั้นอนาคตก็เป็นสิ่งที่รับประกันได้ว่ามีอยู่อย่างแน่นอน เรารู้ว่ามันมีอยู่แน่ๆในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งขึ้นอยู่กับตาเดินที่เราเลือก ต่อไปเป็นความคิดเห็นของแอดมินนะคะ ตรงนี้คือจุดสำคัญ หากอนาคตเวลามีอยู่แน่ๆ แล้วมันจะเป็นมายาหรือภาพลวงตาได้ยังไง ก็มันมีอยู่จริงๆนี่ นี่แหละคือความหมายที่แท้จริงของคำว่ามายา มายาคือมันไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่ คือมันเป็นทั้งมีและไม่มีทั้งคู่ ขึ้นอยู่กับว่ามองจากมุมไหนในขณะนั้น จากแอดมินค่ะ พระเจ้า อนาคตนั้นมีอยู่อย่างแน่นอน แต่อนาคตรูปแบบใดที่เธอจะได้ประสบนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวของเธอเอง และเราก็ไม่ได้กำลังพูดถึงเรื่องโชคชะตาฟ้าลิขิต สิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้ก่อนแล้วและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ มันไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก มันไม่มีอนาคตสักรูปแบบเดียวที่เธอจำต้องประสบกับมันอย่างไม่มีทางเลือก อนาคตแบบใดที่เธอจะได้ประสบก็ขึ้นอยู่กับทางที่เธอเลือกเดิน และทุกๆสิ่งที่เธอเลือกทำในปัจจุบัน นีน พระองค์เคยพูดอยู่บ่อยๆว่ามันมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็นอยู่มากมายนัก และพระองค์ก็ไม่ได้พูดเล่น พระองค์หมายความตามนั้นจริงๆ หมายความตามที่พูดทุกตัวอักษรแบบเป๊ะๆ พระเจ้า แน่นอนว่าฉันหมายความตามที่ฉันพูดจริงๆ และบัดนี้ความเข้าใจของเธอได้เพิ่มมากขึ้นจนถึงขั้นที่สามารถเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดได้อย่างแท้จริงแล้ว ดังนั้นหากเธอรู้สึกกังวล ว่าอนาคตบนโลกของเธอจะเป็นเช่นไรต่อไป เธอจะต้องเริ่มสร้างอนาคตในแบบที่เธอต้องการ ที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่ตอนนี้เลย ชีวิตไม่มีวันสิ้นสุด เพราะชีวิตไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดจบ แต่เธอจะสามารถมีประสบการณ์ด้วยการใช้จิตปัจจุบันของเธอรับรู้ได้ทีละชาติภพเท่านั้น ประสบการณ์ที่ชาติภพในปัจจุบันของเธอนำมาให้เธอ และทุกๆคนที่กำลังร่วมเดินทางไปพร้อมกันกับเธอ ผ่านความเกี่ยวข้องโยงใยกันของพื้นที่ว่างและเวลา ก็ขึ้นอยู่กับเส้นทางที่เธอและพวกเขาเลือกเดิน ต่อไปจากแอดมินนะคะ หากเรารับรู้10ชาติภพไปพร้อมกัน ยังไม่ต้องพูดถึง100ชาติ หมื่น แสน ล้านชาติภพของเราที่กำลังมีประสบการณ์อยู่พร้อมกันในห้วงเวลาอื่นๆ ดาวอื่นๆ หรือในมิติอื่นๆ จิตสำนึกอันจำกัดในปัจจุบันของเรารับรู้ไม่ไหวแน่นอน จากแอดมินค่ะ นีน คำอธิบายของพระองค์ทำให้ผมนึกขึ้นมาได้ว่า สิ่งที่พระองค์พูดมาเกือบทั้งหมดนี้มีอยู่แล้วในหนังสือที่ชื่อ กลับบ้านกับพระเจ้า ผมลองย้อนกลับไปเปิดดู และเห็นสิ่งที่พระองค์บอกไว้อย่างชัดเจนว่า ไม่มีอะไรที่ลึกลับเกี่ยวกับจักรวาลเมื่อเธอมองเห็นมันได้อย่างถูกต้อง เมื่อเธอเข้าใจว่าจักรวาลนั้นเป็นแบบหลากมิติ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเธอที่จะเข้าใจ เพราะเธอมองตัวเองว่าเป็นเพียงร่างกายที่อาศัยอยู่ภายในพื้นที่ว่าง ห้วงอวกาศ และเวลา มองเห็น รับรู้ และเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่จำกัดเท่าที่ร่างกายจะสามารถทำได้ ทว่าร่างกายของเธอไม่ใช่สิ่งที่เธอเป็น มันเป็นแค่สิ่งที่เธอมี พระเจ้า ใช่แล้ว สิ่งที่ฉันเคยบอกเธอไปแล้วก่อนหน้านี้ จนกลายเป็นหนังสือเล่มนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรากำลังแบ่งปันกันที่นี่ แต่ในตอนนี้ที่เป็นการสนทนาปัจจุบันของเรา เธอกำลังนำเรื่องที่เกี่ยวข้องกันมารวมกันไว้ด้วยกันในที่นี่ที่เดียวกัน ทำให้เกิดการเชื่อมโยงกันของเนื้อหา และกระตุ้นผู้คนให้เกิดความสนใจการสนทนาในครั้งก่อนๆของเรา เธอและคนอื่นๆสามารถใช้การสรุปใจความสำคัญในที่นี้เป็นข้อมูลอ้างอิง หรือใช้เป็นเครื่องเตือนใจ เป็นเครื่องมืออันทรงพลังให้กับใครก็ตาม ที่ตัดสินใจเลือกด้วยตนเองให้ตื่นขึ้น มารู้ความจริงที่ว่าจริงๆตนนั้นตื่นอยู่แล้ว และให้คำมั่นว่าจะให้ความช่วยเหลือในทุกวิถีทางเท่าที่ตนจะสามารถทำได้ ในการช่วยปลุกผู้อื่นให้ตื่นขึ้นมา ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนและไม่โอ้อวด ความคิดเห็นของแอดมินนะคะ ไม่โอ้อวดหมายถึงไม่โอ้อวดว่าตนนั้นคือผู้วิเศษว่าตนคือพระผู้ไถ่อะไรประมาณนั้นจากแอดมินนะคะ จบบทที่ 28 ค่ะ ขอขอบคุณเพจคุณอุดมเกียรติมาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ